และคำถามนี้ครับเป็นคำถามที่สำคัญเลยสำหรับนักเดินทาง ท่องเที่ยวยิ่งในป่าเนี่ย สำคัญมาก เป็นคำถามที่จะให้คุณเบนซ์เนี่ยครับเลือกครับมันมีอยู่2ช้อย
ครับ
คุณจะเลือกอะไรครับระหว่าง นอนเต็นท์ กับยืนเต็นท์ มาถึงคำถามต่อไปครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทริปที่คุณเบนซ์ไปที่เชียงใหม่
ครับ
แล้วคุณเบนซ์ได้รับอุบัติเหตุ ทีนี้เราอยากรู้ครับว่าที่คุณได้รับอุบัติเหตุมาเนี่ย ใครเป็นคนส่งมาให้
อ่า
ผมอยากรู้ครับว่าจังหวัดไหนครับ ที่ชอบยิงปืนมากที่สุด
อ๋อ จังหวัด ตราดกับตากครับ
อ๋อมี2จังหวัดเลย
ใช่สองจังหวัดเลย
ทำไมถึงเป็น2จังหวัดนี้ครับ
เพราะว่ามัน
Buff Talk.